ประธานในพิธีเปิด งานมหกรรมอาหารและของที่ระลึกจังหวัดพิษณุโลก สู่เมืองเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 เมษายน 2567 ณ บริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติ และสวนกลางเมือง โดยการจัดงานในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เทศบาลนครพิษณุโลก จัดขึ้นในช่วงเทศกาลที่สำคัญสำคัญอาทิเช่น งานเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ เทศกาลประเพณีสงกรานต์และเทศกาลประเพณีลอยกระทงเป็นต้น ซึ่งได้ดำเนินการจัดต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวม ตามนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดพิษณุโลก โดยใช้มหกรรมอาหารเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้า และอาหารที่ขึ้นชื่อนานาชนิดของจังหวัดพิษณุโลก 3. เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายอาหารดีที่มีคุณภาพสะอาดและปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ภาคเอกชน สร้างความเข้มแข็งของชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารจังหวัดพิษณุโลก และเครือข่ายชุมชนเทศบาลนครพิษณุโลกอย่างยั่งยืน ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย 1.
เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพิษณุโลก ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร เมืองพิษณุโลก รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด งานมหกรรมอาหารและของที่ระลึกจังหวัดพิษณุโลก สู่เมืองเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ในวันนี้
ทำอาหารของที่ระลึกจังหวัดพิษณุโลกค่ะสู่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับ
ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ได้ลงไปปัก
เอายังไม่หยุดครับยังไม่หยุด ได้ครับ โอเค
3 เมษายนนะคะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่หน้าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช มีการปล่อยนกปล่อยปลาส่งน้ำพระนะคะ แล้วก็กิจกรรมอีกอันหนึ่งซึ่งเราทำมาหลายปีแล้วก็คือเรื่องของ สงกรานต์ในวัดการก่อเจดีย์ทราย ซึ่งวันที่ 8 เมษายนวันนี้เราเริ่มก่อแล้วก็ประกวด วันที่ 9 จบเรียบร้อยไปแล้ว รวมทั้งสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ปีนี้ ที่แปลกใหม่เข้ามาก็เป็นการสรงน้ำรดน้ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดและแม่ทัพภาคที่ 3 ของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจัดเป็นปีแรกที่บริเวณวัด ราชบุรณะด้วย ในส่วนของเรื่องของการกิจกรรมต่างๆ สรงน้ำพระสมณศักดิ์นะคะ แล้วก็สรงน้ำผู้หลักผู้ใหญ่รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราทำกิจกรรมเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีที่ต้องการให้สังคมเห็นอยู่แล้ว แต่ในส่วนของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็จะเป็นเรื่องของการเล่นน้ำซึ่งจังหวัดพิษณุโลกของเราก็จัดมาหลายปีนั่นก็คือมีถนนรดน้ำสงกรานต์สองแควจัดน้ำไว้บริการคนที่มาเที่ยว แต่ว่าแปลกใหม่ปีนี้ก็คือในบริเวณสวนกลางเมืองเนี่ยเราจัดบริเวณเล่นน้ำให้อีกหนึ่งจุด นั่นก็คือการเอาน้ำมาใส่บ่อนะคะบ่อกว้าง แล้วก็มีเพลงประกอบ มีดีเจ มีการแสดงให้เด็กได้สนุกสนานกัน ซึ่งก็จะเปิดตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง ประมาณ 24 24 22 นาฬิกาประมาณนี้ค่ะประมาณ
แล้วมาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีแนวทางยังไงบ้างคะ
ด้วยความเป็นห่วงใยเราเป็นสงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราติดกล้อง CCTV ประมาณ 40 กว่าจุด แล้วก็ใช้กำลังผนวกกันระหว่างทหารตำรวจ เทศกิจนะคะ แล้วก็หน่วยงานอพปรเนี่ยก็รวม 200 นาย ก็เชื่อว่าน่าจะเอาอยู่ เพราะเรา ไม่สนับสนุนให้ดื่มแอลกอฮอล์ด้วย โดยมาตรการของจังหวัดเป็นอย่างนั้นด้วย
อยากจะให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะเข้ามาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ขึ้นเหนือนะคะ ก็อยากจะแวะมาเที่ยวงานสงกรานต์ของจังหวัดพิษณุโลก ก็แวะได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 13 14 15 มาเล่นน้ำที่จังหวัดพิษณุโลกกันค่ะ
ทั้งสองที่ทั้งสองผู้ใหญ่ใจดีของเรานี้นะคะ ก็ได้มาตั้งบูธอยู่ทาง
มาอย่างยาวนาน และนางสงกรานต์ประจำปีนี้ คือนางมโหธรเทวี ทรงพหุรัตน์ทัดดอกสามหาว อาภรณ์นิลรัตน์ปักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จประทับเหนือมยุราปักษา หรือนกยูง ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญร่วมสนุกสนานไปกับพวกเรา
หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ที่ไม้ ทำลาย ใจ ฉัน
สร้างความเข้าใจกับคำว่า LGBTQ 2. สร้างความเท่าเทียมในการสมัครเรียน สมัครงาน 3. รณรงค์เรื่องความปลอดภัยในการมีเพศสัมพันธ์ 4. รับฟังปัญหาของคนหลากหลายทางเพศ และ 5. โน้มน้าวให้คนหลากหลายทางเพศภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเองครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านที่สองนะครับผู้ที่รับรางวัลนะครับดร.วศินทร์ปัญญาวุฒิตระกูลครับ สิริปริยานันท์ครับ ท่านที่6นะครับ คุณพัชรณัฐพิสิทธิ์กุลกรนะครับ นะครับคุณปุณ จันทบุตรครับ เมคิน
ดร.วศินทร์วรุษปัญญากุลนะคะ แล้วก็กลุ่มชมรม LGBTQ จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับการตั้งกลุ่มสำเร็จนะคะ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ากฎหมายสังคมให้การยอมรับ กลุ่มนี้เนี่ย เกือบจะ 100% ไม่ว่าจะเป็นการสมรสไม่ว่าจะเป็น กรรมสิทธิ์อะไรต่างๆในกฎหมายก็ขอแสดงความยินดีด้วยแสดงตัวตนของตัวเองว่าในสังคมเนี่ยเรามีตัวตนจริงๆก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานนะคะได้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะ
หนึ่งนะคะสุภัทรดาราเหมือนฤทธิ์ค่ะ นี่ เปิดมาด้วยความเป็นโมเดลนะคะ
ติชาสุภัตราเหมือนฤทธิ์อายุ 16 ปี ผู้เข้าประกวดหมายเลข1มิทรานซูเปอร์โมเดลพิษณุโลก
ขอเสียงปรบมือดังๆกับหมายเลขหนึ่งค่ะ นี่ นะคะนี่คือเพียงหมายเลขสองเท่านั้นนะคะ นี่สะบัดมาสวยนะคะสวยงามมาก
ซึ่งคะแนนนั้นจะบอกว่า
ดู ค่ะ
วัดที่หน้าตาอันดับแรกเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
หุ่นหน้าตาการเดิน
นะคะขวัญใจกับน้องสามารถมอบได้นะคะดอกกุหลาบด้านนู้นนะคะ1ดอกเท่ากับ20คะแนนนะคะ1ดอกเท่ากับ1คะแนนนั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้นั้นอาจจะบอกว่าการมอบช่อดอกไม้นั้นไม่ได้แข่งขันก็ได้แต่ว่าเป็นการให้กำลังใจกับน้องๆเขานะครับ
สวัสดีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข2เอกกี้ปณิสลาปานสุวรรณอายุ 21 ปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆกับหมายเลขสองค่ะ นี่ นะคะเป็นสาวผิวสีนะ
อันนี้การเดินเป็นโมเดลนะครับการเดินนี่ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่ารองเท้าเห็นว่าที่สูงขึ้นมาได้ประมาณ8นิ้ว
ใช่ค่ะ ได้นะคะเพราะว่าถ้าแต่ละท่านเนี่ยน้องเขาจะมีคำว่า
นะครับ
signature walk นะ
ต้องมีกล้ามเนื้อมัดล่างที่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับในการเดิน
เจสซี่ หมายเลข 4 จิรประภัสสรรุ่งวิโรจน์ Today I come to competition because I want to present myself. I have unique on face, body. ค่ะ ในวันนี้นะคะที่น้องเจสซี่ได้มาประกวดนะคะ น้องเจสซี่อยากจะนำเสนอความสวยภายในนะคะ ที่เป็นความสวยอมตะสู่แก่สายตาชาวโลกนะคะ เพื่อให้การประกวดซูเปอร์โมเดลนะคะ มีความเป็นสากลมากขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะ งานดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีที่อยู่ณที่แห่งนี้ด้วยค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ
Thank you หมายเลขวินสุดาเพชรเอี่ยม
จะดูจากรูปร่างหน้าตานะครับ
นี่ ค่ะ
ส่วนทรง
ดูท่วงท่าสวดส่ง body
ส่วนทรงเอว
นะคะ
จะเห็นได้ว่าวันนี้น้องนั้นเดินด้วยความมาดมั่น
ค่ะ
นะครับลองดูที่ว่านะครับกรรมการของเราตอนนี้มาที่4ท่านแล้วนะครับจะหนักอกหนักใจ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 โอมี่ ประวีณสุดาเพชรเอี่ยม Choose to shine in the space to give us a chance จงเลือกที่จะเปล่งประกายในพื้นที่ที่โอกาสเรา ขอบคุณค่ะ
เริ่มมือนางกับหมายเลข ชอบหมายเลขไหนซื้อดอกกุหลาบนะคะซึ่งนะคะเป็นการันตีค่ะว่าน้องๆผู้ประกวดในวันนี้เป็นสาวทรานนะคะทุกหมายเลขเลยเพราะว่าสาวทรานในปัจจุบันนี้ค่ะมีความสวยค่ะนะคะเปรียบเสมือนนะคะสาวงามนะคะผู้ที่นะคะเขาเรียกว่านะคะให้กับนะคะทุกท่านได้เห็นภาพแล้วว่าคราวนี้นะคะมีความเท่าเทียมในเรื่องของเวทีค่ะ
เรียนท่านประธานการจัดงาน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและขอกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกที่เคารพรักทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 นะคะ น้องลูเม่นค่ะนริศราวงศ์เจริญ อายุ 25 ปีสำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยโขน จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เม่นเองนะคะ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ แต่ส่วนตัวน้องเม่นเองนะคะ เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกโดยกำเนิดค่ะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้มาประกวดนางงาม บนเวทีและพื้นที่ของจังหวัดที่ตัวน้องลูกเม่นเกิด ยังไงแล้วก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหน้ามนคนพิษณุโลกคนนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ปรบมือดังกับหมายเลข6ค่ะน้องลูกเม่นนะคะลำดับต่อไปหมายเลข7ค่ะนะคะ น้องบูม
ซึ่งผู้เข้าประกวดที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็สามารถขยับเว้นช่องไฟเพื่อให้คณะกรรมการเห็นส่วนทรงองค์เอวได้ชัดเจนนะครับ ขอขยับมาทางพิธีกรเพิ่มทางนี้เลยครับ
สวัสดีคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะที่อยู่ณพื้นที่แห่งนี้นะคะ
ขยับเข้ามานิดนึง
หมายเลข 7 ค่ะ น้องบูมกมลชนกจันเสงค่ะ ปัจจุบันน้องบูมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ น้องบูมมีผู้ติดตามคนดูใน TikTok มากกว่า 1 ล้านคน วันนี้ตั้งใจมาประชาสัมพันธ์งานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่พิษณุโลกของเรานะคะ จัดงานประกวดที่เกี่ยวกับโมเดลโดยแท้จริงค่ะ ค่ะฝากทุกคนนะคะ กดติดตามคุณมอสราวุธค่ะ ชมรมชายรักชายของจังหวัดนครสวรรค์ เพราะว่านครสวรรค์กับพิษณุโลกเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะรีเลท Official และชมรมวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวร NU Band เป็นผู้ส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆค่ะกับน้องบุ๋มหมายเลข7ค่ะลำดับต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลข8ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องโอ้ทุกหมายเลขนี้มีความสวยในแบบฉบับของตัวเองทั้งหมดเลย
ต้องบอกกรรมการว่าอย่าเพลินในเรื่องความงามนะจนลืมให้คะแนนความสวย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะซึ่งนะคะเกณฑ์การประกวดของเราต้องเป็นโมเดลเท่านั้นนะคะต้องเป็นโมเดลนะคะ
วันนี้จะมีหลากหลายสีสันนะครับสนุกสนานตลกด้วยหุ่นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 14 น้องหลิน รินลดาโคศรีอายุ 20 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยนเรศวร
วันจากการเดินนะครับ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะครับ รวมถึงนะครับบุคลิกภาพต่างๆ การแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
การตอบคำถามในช่วงถัดไปนั้น ก็ยังมีความเข้มข้นอยู่
ใช่ ใช่แล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่านี่คือรอบแรกรอบแนะนำตัวนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมีอีกหนึ่งรอบให้น้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเองค่ะ
อ่าฮะนะครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 15 นะคะ ลูกไม้ เมธาวี ทองไทยแท้ค่ะสำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ และการสื่อสาร ภาควิชานิเทศศาสตร์ สาขาการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ปัจจุบันนะคะประกอบอาชีพเป็นนางแบบอิสระ และเป็นวิทยากรปรับบุคลิกภาพค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งแรก และลูกไม้เชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะด้วยรูปร่างหน้าตาและความสามารถของลูกไม้ทำให้ในวันนี้ลูกไม้ไม่สามารถที่จะเป็นรองใครได้บนเวทีแห่งนี้จริง
อยู่หน้าคณะกรรมการนั้นจะได้ดูความใกล้ชิด
ใช่แล้ว
บุคลิกภาพผิวพรรณหน้าตานะครับเพื่อตัดสินอย่างถูกต้องให้กับ
ใช่แล้วค่ะเพราะ และ มั่นยำด้วย
ความแม่นยำนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งน้องสาวงามเนี่ยนะคะบนเวทีกับล่างเวทีเนี่ยนะคะจะเขาเรียกว่าอยากเขาเรียกคนละรูปลักษณ์เลยเนาะไปมองใกล้ๆชัดๆซึ่งคณะกรรมการทั้งทุกท่านเนี่ยนะคะก็จะได้เห็นนะคะว่า
หน้าตาสวดทรงองค์เอวนะครับ
ค่ะ
body ต่างๆนะครับชัดเจนจริงๆอย่างใกล้ชิด
ใช่ค่ะ
ซึ่งคณะกรรมการอยากจะบอกว่าได้ซึ่งวันนี้นั้นได้ยนโฉมสาวงามอย่างใกล้ชิดเพราะวันนี้นะครับ ผู้เข้าประกวดนั้นตั้งใจมากๆจะเห็นได้ว่าบนเวทีนี้ผ่องงาม
ใช่ค่ะ ใช่
อร่ามเลยนะครับแต่ลงไปด้านล่างนั้นผิวพรรณนะครับชัดเจน
ใช่แล้ว แน่นอน
ตั้งแต่ใบหน้านะครับ
เป็นเวทีแรกของจังหวัดพิษณุโลกก็ว่าได้ที่จัดประกวดมิสทราน
รวมทั้งชุดทั้งหน้าตาอ่อนหวานมากๆเลยนะครับ
ใช่นะคะ
ท่านนี้
น้องลูกแม่เนี่ยสวยเหมือนดิฉันเลยนะคะ
เหมือนกันเลยใช่ไหมอย่างกับอะไรนะ
ลังกาแฟมุนินมุตา
อ๋อนะครับ ดอกไม้นะครับมอบให้ได้เลยได้เลยต้องไปดอกไม้แล้วล่ะต้องไปดอกไม้แล้วต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วนะครับ
เปลี่ยนเรื่องเลย นะคะ ดอกไม้ค่ะนะคะหนึ่งดอกมีมูลค่า20 บาทนะคะหนึ่งดอกเท่ากับ1คะแนนให้กับสาวงามนั่นเองค่ะ
กองเชียร์นะครับกองประกวดก็สามารถ ซื้อได้นะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับแทนเธอด้วยนะครับบุคลิกภาพการเดินท่วงท่าต่างๆนั้นฝึกมาอย่างดีนะครับ
ได้เลยนะคะ ใช่แล้วที่เลยแล้วกันนะคะก่อนที่จะตอบคำถามนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตมอบดอกไม้นะคะให้กับนะคะท่านใดที่จะมอบดอกไม้หรือซื้อดอกไม้เนี่ยนะคะ
นาทีทอง
ตรงไหนคะขายดอกไม้ตรงไหนคะ
ด้านซ้ายมือของเรานะครับอยู่หน้าเวทีตรงนี้นะครับ
ค่ะ ดอกหนึ่งดอก20 บาทนะคะหนึ่งดอกเท่ากับ1คะแนนนะคะ
ถือว่าให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะโอเคค่ะขอเสียงปรบมือท่าช่อดอกไม้นะคะหนึ่งดอกเท่ากับ1คะแนนค่ะดอกไม้อยู่ที่ไหนจ้าหนึ่งดอกมาเลยค่ะ
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เชิญเลยนะครับเชิญเลย
รังใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจในค่ำ
มหาชน
ใช่แล้วค่ะนะคะชอบหมายเลขไหนคะ
ช่อดอกไม้ มาแล้วอย่าเพลินนะครับคณะกรรมการให้คะแนนด้วยนะครับให้คะแนนด้วย
ค่ะ ค่ะ